จะมีและนวพล จะมาได้เลิกกยอกระเรอ ผมชื่อนวพล ทำงานที่เครือข่ายกะเหรี่ยงเพื่อวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม ก็อาทิตย์นี้มาเรียนรู้เรื่องการเป็นนักข่าวพลเมืองนะครับ ก็คิดว่าหลังจากที่ได้เรียนรู้รูปแบบการทำข่าวในบทบาทของนักข่าวพลเมืองเนี่ย ถ้ามีโอกาสก็อยากจะทำสื่อสารกับคนสาธารณะในประเด็นที่เกี่ยวกับไร่หมุนเวียน กับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศปัจจุบัน
ก่อนเคย สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปิ่นสุดา นามแก้ว มาจากอำเภอฝาง เป็นชนเผ่าไดอางค่ะ มาจากเครือข่ายต้นกล้าชนเผ่าค่ะ ประเด็นที่อยากไปนำเสนอก็คืออยากนำความรู้ที่ได้กลับไปใช้ในที่บ้านนะคะ เพราะว่าที่บ้านก็มีหลายอย่างที่เป็นปัญหาจากชุมชนนะคะ อาจจะมีประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยอะค่ะ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดอะค่ะ
ครับ ผมก็นายณัฐพล บุญยงนะครับ ชื่อเล่นชื่อโอ่งครับ มาจากจังหวัดราชบุรีครับ เครือข่ายชนเผ่ากะเหรี่ยงเพื่อวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมครับ ภาคตะวันตกครับ ก็ในความรู้เรื่องการเป็นนักข่าวนะครับ ก็คือในที่หมู่บ้านนะครับ มีพวกกิจกรรมดีๆ มีปัญหา มีอุปสรรคอะไรเนี่ยครับ มีเกี่ยวกับว่าเรื่องราวประเพณีอะไรเนี่ยครับ ที่แบบเกี่ยวกับชนเผ่าแถวหมู่บ้านนะครับ แถวชุมชนนะครับ ก็จะ
หลังจากเราอบรมโครงการนี้เสร็จนะครับ ก็คิดว่าจะนำทักษะและก็เทคนิคต่างๆ ไปประยุกต์ใช้ แล้วก็นำเสนอข่าวเกี่ยวกับวัฒนธรรมที่นักข่าวกระแสหลักเข้าไม่ถึงในชุมชนนะครับ ที่จะนำเสนอเพื่อให้สังคมภายนอกได้รับรู้ว่าในชุมชนของชนเผ่าก็มีวัฒนธรรมและก็วิถีชีวิตของเขาที่แบบเขาอยู่กับธรรมชาติได้ด้วยวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่เขาไม่เคยทำลายทรัพยากรธรรมชาติ อย่างที่สังคมข้างนอกมีอคติ แล้วก็เขารับรู้
ชื่อนางสาวพัชราพร รวนมอมนะคะ มาจากสกลนคร ชนเผ่าโซ่ค่ะ ก็จะพัฒนาเกี่ยวกับที่เรียนมาทั้งหมดเลยค่ะ จากการทั้งว่าการถ่ายภาพ การตัดต่อวิดีโอ การลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์ชุมชนของตัวเองค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายฉลองชัย ไดศักดิ์ครับ เป็นสำหรับมาเบ้ว่าที่เรียกที่บ้านว่าฉลอง ก็สลงงานมาอบรมวิธี ครับ วิถีชีวิตการเป็นอยู่ครับ แล้วก็การทำงานอะไรอย่างนี้ การรับจ้างอะไรประมาณนี้ ในด้านก็มีการ ด้านกระทบเกี่ยวกับปัญหานี่ก็มีเยอะครับ อย่างเช่นปัญหาในชุมชนก็อย่างวันที่อยู่หรือว่าจะทำบ้านหรือว่าทำอะไรก็บางครั้งก็ต้องไปพูดคุยกับผู้ใหญ่ก่อนว่าอนุญาตไหม พอดีไปอยู่ที่นั้นก็มีปัญหากับพี่น้องม้งด้วย